ผู้ประกอบการรถตุ๊กๆป้ายเหลืองยอมเปิดถนนทางเข้าออกป่าตองทุกเส้นทางแล้วนะคะ หลังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเจรจาหาข้อยุติและหาทางออกร่วมกัน จากกรณีกลุ่มผู้ประกอบการรถตุ๊กๆป้ายเหลืองในพื้นที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตประมาณ สองร้อย คนนำรถตุ๊กๆมาปิดถนนสายต่างๆในพื้นที่ป่าตอง เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจแก้ปัญหารถตุ๊กๆและรถสี่ล้อเล็กป้ายดำมาวิ่งทับเส้นทางแต่ไม่มีการจับกุมกลับจับกุมรถตุ๊กๆป้ายเหลืองเชื่อว่าเป็นการกลั่นแกล้งจึงรวมตัวกันปิดถนนและเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตรับเรื่องร้องเรียนและหาทางแก้ปัญหาความเดือดร้อนทั้งนี้ผู้ประกอบการตุ๊กๆที่ปิดเส้นทางหลักเข้าออกพื้นที่ป่าตองยอมสลายตัวแล้วเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาหลังพลตำรวจตรีองอาจผิวเรืองนนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตมาเจรจาขณะที่ผู้ประกอบการบางส่วนเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรกระทู้เพื่อเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาและรับข้อเสนอของทางผู้ประกอบการจนกระทั่งเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตลงมาพบกับกลุ่มผู้ประกอบการและรับที่จะดำเนินการตามข้อเสนอที่เรียกร้องทำให้ผู้ประกอบการพอใจยุติการชุมนุมปิดถนน